สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน Mc Mocyc นะครับผม วันนี้นะครับผมได้รถสภาพเรียกได้ว่ารถใหม่ป้ายแดงเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น GrandFilano นะครับ แล้วก็รถจดปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์วิ่งไปน้อยมากๆนะครับ วิ่งเพียงแค่ หนึ่งร้อย กิโลเท่านั้นนะครับ สภาพเรียกได้ว่าใครที่กำลังจะไปซื้อป้ายแดงนะ ลองมาดูคันนี้ก่อนได้เลย รับรองได้ว่าไม่ผิดหวัง แถมราคาถูกกว่าออกใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมของรถคันนี้กันเลยนะครับ อันนี้ผมให้ดูแบบกว้างๆเลยนะครับ เพราะคันนี้แล้วผมหาตำหนิไม่เจอจริงๆ รถเหมือนออกโชว์รูมมาแล้วเอามาขายเลยนะครับ คันนี้วิ่งแค่ร้อยโล เนี่ยลองดูนะครับ หูกระจกนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ นี่ ทั้งสองข้างนะครับ นี่ปกตินะครับ หูกระจกพวกนี้นะ เป็นรอยง่ายมากนะครับ นี่วันนี้ผมสตาร์ทเครื่องวอร์มไว้ก่อนนะครับ อ่ะไฟหน้านะครับ ติดครบนะครับผม ไม่มีรอยถลอกนะคันนี้ ด้านหน้านะครับ ไฟ เอ่อ ไฟหรี่ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ลองดูอีกจุดหนึ่ง บังโคลนหน้านะครับ นี่สวยเลยนะครับ ลองมาดูที่เรื่องของยาง นี่ยาง อ่ะ ลองดูนะครับ ไม่มีการแตกลายงานะ ยางร่องหนาเลย นี่ ร่องหนาลึกเลยนะครับ แทบจะไม่ได้เรียกได้ว่าจอดอยู่บนถนนอย่างเดียวดีกว่านะ ไม่ได้วิ่งเลยดีกว่า ร้อยโลเนี่ย วิ่งน้อยมากๆนะครับ ลองดูจานเบรก นี่จานเนียนเลยนะครับ ผิวจานเนียนเลย ไม่มีรอยเลยนะครับ แล้วก็ความหนาของจานนะครับ ปกติ อันนี้จะมีคราบฝุ่นบ้างนะครับ พอรถคันนี้มาจากเจ้าของปุ๊บ ผมเอามาถ่ายคลิปเลยนะครับ ไม่ต้องล้างเลยคันนี้ อยากให้มีกลิ่นอายของรถใหม่จริงๆ นี่ ลองดูได้ ใต้ท้องเนียนเลยนะครับ อ่ะ นี่ อันนี้ผมให้ดูแบบกว้างๆกันเลยนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแม้แต่น้อยเลยนะครับ นี่ หางปลาถูกปรับไหม นี่นะครับ หางปลาแน่นๆเต็มๆนะครับ นอกจากรถจะสวยแล้ว ลองดูเลขทะเบียน เลขทะเบียนก็ให้เลขนี้ไปอีก โอ้โห เลขทะเบียนก็สวย รถก็สวยนะครับ นี่ แล้วลองดูจับหลังนะครับ ไม่มีรอยเลย นี่จับหลังเนียนเลย อ่า นี่ลอง อันนี้คือคราบฝุ่นนะครับ ตอนที่ผมไปซื้อจากเจ้าของนะ ให้ดูเลยว่ารถจอดหรือเปล่า นี่ ฝุ่นยัง ยังติดอยู่เลยนะครับ นี่รถไม่ได้ล้างนะ อันนี้มาจากบ้านเจ้าของอย่างนี้เลยนะครับ นี่ลองดูได้ ชุดสี ใต้ท้อง อ่ะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้คือผมให้ดูแบบกว้างๆเลย เพราะมันรถมันไม่มีตำหนิจริงๆ คันนี้ กุญแจมาสองดอกนะครับ นี่ดอกสำรองยังไม่ถูกเปิดใช้นะครับ แล้วก็เลขไมล์รถ อ่า ให้ดูเลขไมล์ก่อน วิ่งไปแค่ หนึ่งร้อยห้า กิโลนะครับ นี่วิ่งน้อยมากนะครับ หนึ่งร้อยห้า กิโลเองนะครับ อ่า ลองฟังเสียงท่อนะครับ เดี๋ยวผมลองเร่งเครื่องนะ ลองดูคันเร่งนะครับ นี่เดี๋ยวดูตอนผมบิดคันเร่งนะ คันเร่งเรียกว่านุ่มมากๆ นุ่มมากนะครับ คันเร่งยังแน่นๆอยู่เลย แล้วก็นุ่มเลยนี่ ปลายแฮนด์ไม่มีรอยเลยแม้แต่น้อย อ่า อีกฝั่งหนึ่ง นี่ไม่มีรอยเลยนะครับ คันนี้หาจุดติไม่เจอจริงๆนะ อ่า เดี๋ยวมาดูเรื่องของใต้เบาะกัน ระบบไฟแน่นอนแหละใช้ได้ครบอยู่แล้วนะครับ รถวิ่งน้อยขนาดนี้ อ่า ผมให้ดูความใหม่ครับ เบ้ากุญแจนะครับ นี่ ฝาถังน้ำมันนะครับ เนียนอย่างนี้ ดูใต้เบาะกัน อ่า ลองดูสวิตช์ อ่า นี่นะครับ สวิตช์อะไรใหม่มาก นี่ใต้เบาะก็ใหม่ครับผม นี่อุปกรณ์อะไรครบนะครับ นี่บล็อกหัวเทียนไขควงมีให้ครบนะครับ แล้วก็ book service นี่สองเล่มเลยนะครับ ใต้เบาะรอยขีดข่วนไม่มีเลยนะครับ นี่สภาพใหม่จริงๆ อ่า ทีนี้เรื่องราคานะครับ รถสวยแบบนี้นะครับ อายุน้อยๆนะครับผม แล้วก็วิ่งแค่ร้อยกิโล แถมได้เลขทะเบียนสวยไปอีกนะครับ แถมให้นะครับ อันนี้ไม่ได้ถอดออกนะ ให้ไปกับรถเลยนะครับ ขายถูกๆเท่านั้นครับผม เพียงแค่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท ราคานี้ส่งให้ฟรีในกรุงเทพอีกต่างหากนะครับ แล้วก็ลูกค้าต่างจังหวัดช่วยลดค่าจัดส่งให้อีกนะครับ หรือถ้าเกิดหากใครอยากจะมาชมคันจริงนะ มาได้เลยที่เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด มาไม่ถูกโทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก แล้วก็ฝากลูกค้านะครับ กดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ให้ผมหน่อยนะครับ มีรถอะไรสวยๆเข้ามาใหม่ๆนะครับ ผมจะรีบลง YouTube ให้ก่อนเลย ถ่ายคลิปวิดีโอให้ก่อนนะครับ หรืออยากจะดูผลงานซื้อขายเพิ่มเติมนะ ไปดูได้ในเพจครับ ใช้ชื่อเพจว่า MC MOCYC นะครับ มีผลงานซื้อขายมากมายเลยในเพจ แล้วก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะขายรถมอไซค์นะครับ สามารถส่งรูปรถมาประเมินราคากับผมได้ครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี สองพันสิบแปด นะครับ มีตัวแอดนำหน้านะครับผม บริการรับซื้อรถถึงบ้านนะครับ จ่ายเงินสดทันทีนะครับผม อ่า วันนี้นะครับก็ฝาก GrandFilano คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งคัน อ้อ ลืมบอกคันนี้รถเป็นชื่อผู้หญิงนะครับ เจ้าของเป็นผู้หญิงซื้อเงินสดมามือเดียวมือแรกเลยนะครับ ใครกำลังหาแกนอยู่นะครับ รับรองได้เลยว่าคันนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอน ลาไปก่อนนะครับ กับ GrandFilano ครับผม ขอบคุณครับ